ตอนที่ สาม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเจ็บปวดสำหรับอลิเซีย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตาย อีกครั้ง หลังจากตกลงไปในบ่อเหมืองที่เต็มไปด้วยอสูรใต้น้ำ ร่างกายของเธอไร้ความรู้สึกตั้งแต่คอลงมา กระดูกทุกส่วนเหมือนจะแตกละเอียด แต่ถึงแม้จะอยู่ในสภาพนั้น เธอก็ยังคงรับรู้ได้ถึงอันตรายที่คลืบคลานเข้ามา เธอต้องพยายามขยับตัวเพื่อหนีจากเงื้อมมือของพวกโจรป่าที่ตามมาไม่ลดละ ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง เคลวาเทส ในร่างเด็กตัวเล็กๆ ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาบอกอลิเซียว่าเธอเสียเลือดมากเกินไป สภาพที่เธอเป็นอยู่นี้เกิดจากปริมาณโลหิตมารที่ลดลง เคลวาเทสอธิบายว่าโลหิตมารนี้คือสิ่งที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ได้ และหากมันหมดไป เธอก็จะตาย เขาเสนอที่จะฟื้นฟูร่างกายของเธอให้กลับมาเป็นปกติ แต่กลับไม่ทำทันที เขามีเรื่องสำคัญที่อยากจะถามเธอก่อน เคลวาเทสเล่าถึงเนล หญิงสาวชาวโจรภูเขาที่เขาได้พบในระหว่างที่พักฟื้น เขาพยายามชักชวนเนลให้มาอยู่กับเขา ให้มาเป็นแม่น้อมของลูน่า แต่เนลกลับปฏิเสธอย่างง่ายดาย เคลวาเทสไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงปฏิเสธโอกาสที่จะได้หลุดพ้นจากชีวิตทาสเช่นนั้น อลิเซียอธิบายว่า อาจเป็นเพราะเคลวาเทสยังอยู่ในร่างเด็ก และเป็นเพียงทาสเช่นเดียวกับเนล และที่สำคัญที่สุดคือ กลุ่มโจรป่าเหล่านี้จะไม่ยอมปล่อยใครไปง่ายๆ พวกมันจะตามล่าและฆ่าทุกคนที่คิดจะหนี เมื่อได้ยินดังนั้น เคลวาเทสก็ถามอลิเซียว่าจะทำอย่างไรดี อลิเซียเสนอทางออกเดียวที่เธอคิดว่าปลอดภัยที่สุดนั่นคือทำลายกลุ่มโจรภูเขาทั้งหมด เคลวาเทสเห็นด้วยว่าเขาทำได้สบายๆ แต่มันจะทำให้เขามีปัญหาหากความลับเรื่องที่เขาออกมาจากภูเขาแห่งจันทราถูกเปิดเผย จึงตัดสินใจโยนภาระนี้ให้อลิเซียจัดการแทน โดยอ้างว่าในฐานะผู้กล้า การทำลายกลุ่มโจรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และเร่งให้อลิเซียรีบจัดการก่อนที่ลูน่าจะหิวอีกครั้ง ทันใดนั้น อลิเซียก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดรุนแรง ร่างกายที่เหมือนจะตายไปแล้วเริ่มเชื่อมต่อกันอีกครั้ง เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับที่กลุ่มโจรภูเขาพุ่งเข้ามาจับตัวเธอ ตามแผนของเคลวาเทสที่ต้องการให้อลิเซียถูกจับ เพื่อให้เธอสามารถนำทางไปยังสำนักงานแห่งยุติธรรมทั้ง สิบสาม แห่งได้ พวกโจรเริ่มโจมตีอลิเซีย พยายามจะตัดแขนขาของเธอ แต่พวกมันกลับพบว่าอลิเซียยังคงอ่อนแอ อลิเซียตระหนักว่าเธอยังคงได้เปรียบ และตัดสินใจที่จะไม่แสดงความเมตตาใดๆให้กับกลุ่มโจรเหล่านี้ เธอตั้งใจที่จะทำลายพวกมันให้สิ้นซากตามที่เคลวาเทสต้องการ ขณะเดียวกัน ในค่ายโจร เคลวาเทสพร้อมลูน่าได้ไปหาเนลอีกครั้ง เนลเพิ่งกลับมายังกลุ่มและถูกตำหนิว่าหายไปนาน เธอถูกสั่งให้ไปทำความสะอาดครัว ผู้หญิงในกลุ่มสังเกตเห็นว่าเนลดูร่าเริงผิดปกติ จึงถามว่ามีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้น เนลเล่าว่าเธอถูกชวนไปอยู่กับคนที่เป็นทาสเหมือนเธอ เรื่องนี้ทำให้ผู้หญิงในกลุ่มโกรธแค้นมาก เพราะพวกเธอรู้สึกว่าตนเองถูกทอดทิ้งและไร้อนาคตนอกกลุ่มนี้ พวกเธอเห็นว่าการที่เนลถูกชวนไปนั้นไม่ยุติธรรม และพยายามจะทำร้ายเนล แต่แล้วหัวหน้าของกลุ่มโจรภูเขาก็เข้ามาขัดจังหวะและตำหนิเรื่องการใช้ความรุนแรง เขามาเพื่อตรวจสอบของที่เพิ่งมาใหม่ ซึ่งก็คือทารกที่เพิ่งถูกนำเข้ามา หัวหน้าต้องการให้ทารกถูกเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้น แต่กลับพบว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สามารถให้นมทารกได้แล้ว เขากล่าวว่าผู้หญิงคนเดียวที่สามารถให้นมได้ นั้นทำผิดพลาด และฝันในสิ่งที่ไม่ควรรู้ เมื่อได้ยินดังนั้น เคลวาเทสก็ต้องการให้หัวหน้าเล่าเรื่องนี้อย่างละเอียด หัวหน้าโจรพาทั้งเคลวาเทสและลูน่าลงไปยังส่วนลึกของถ้ำซึ่งอลิเซียเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ เขาอธิบายว่าสถานที่นี้เคยเป็นเหมืองแร่เวทมนต์ และโคมไฟที่ทุกคนใช้ก็ทำมาจากน้ำมันของแมลงชนิดหนึ่ง ที่ละลายกับแร่เวทมนต์ เขาเล่าถึงคุณสมบัติของแร่เวทมนต์ที่นอกเหนือจากการสร้างดาบ และพูดถึงเวทมนต์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาวิจัยมานานก่อนที่จะเข้าสู่กลุ่มโจรภูเขา หัวหน้าโจรเล่าต่อไปว่า การวิจัยของเขาที่เกี่ยวกับการใช้ผงแร่เวทมนต์ผสมกับสมุนไพรและตัวอ่อนของแมลงบางชนิด เพื่อลดทอนความคิดของเหยื่อและควบคุมมัน เขายังบอกว่าเวทมนต์นี้สามารถควบคุมโทรเพงเมียได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเคลวาเทสเริ่มเข้าใจว่าเวทมนต์คืออะไร และตระหนักว่าอลิเซียไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังอย่างชัดเจน เขาก็โกรธจัด และโจมตีโจรเฒ่าอย่างรุนแรง แสดงถึงพลังที่แท้จริงของเขาเมื่อเริ่มเข้าใจสถานการณ์ และใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ทางด้านอลิเซีย แม้จะได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของเคลวาเทส แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะใช้พลังของดาบที่อยู่ในมือให้ดียิ่งขึ้น เธอได้รับการสอนให้ไม่ลังเลในการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่น หรือความเจ็บปวดที่ตัวเองได้รับ เพราะการลังเลจะทำให้ร่างกายแข็งทื่อและลดพลังของดาบ อลิเซียพบว่าการเชื่อมั่นในดาบของเธอจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นมาก เธอต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนถึง ห้าสิบ คน ซึ่งดูเหมือนจะมีพละกำลังมหาศาล และไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยกำลังอย่างเดียว อลิเซียตัดสินใจที่จะไม่สู้กับศัตรูทั้งหมดในคราวเดียว เพราะเธอจะหมดแรงและถูกจับ เธอรู้ว่าถ้าถูกจับ เธอจะต้องเจอกับสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย เธอตัดสินใจหลบหนีและมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบ โจรพยายามจะจับเธอไว้ เพราะทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์อสูรที่เคยฆ่าผู้กล้าในตำนานมาแล้ว แต่อลิเซียก็ยังคงเลือกที่จะกระโดดลงไปในทะเลสาบอย่างไม่ลังเล สัตว์อสูรใต้น้ำเริ่มโจมตีเธอ และกลุ่มโจรก็ยังคงตามล่าเธอต่อไป อลิเซียตระหนักว่าความได้เปรียบเพียงอย่างเดียวที่เธอมีเหนือกว่าผู้กล้าในตำนานก็คือ เธอไม่สามารถตายได้ แม้จะขาดอากาศหายใจ เธอหายใจออกจนหมด ก่อนที่จะกระโดดลงไปในน้ำ และตั้งใจที่จะทนทานต่อการโจมตีของสัตว์อสูร ในขณะที่มุ่งหน้าไปยังก้นทะเลสาบ ซึ่งเป็นที่ที่ดาบในตำนานยังคงหลับไหลอยู่